เอมม่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่จูเลียนเขานะจ๊ะ แม่ว่าเราต้องออกไปข้างนอกกันแล้วแหละ อ้าวไปทำไมอะคะ วันเกิดพี่จูเลียนเราก็ต้องอยู่ฉลองกับพี่จูเลียนนะสิ อ๋อพอดีว่าวันนี้พี่จูเลียนเชิญเพื่อนมาเยอะเลย แม่ก็เลยอยากให้เขาสนุกกันได้เต็มที่น่ะป่ะเดี๋ยวเราไปกันเถอะนะ โอ้แม่ทำไมเค้กวันเกิดมันสีชมพูหวานแหววอย่างนี้อะคะ ผมรู้สึกว่ามันผู้หญิงผู้หญิงจังเลยอะ เอ๊ะเมื่อไหร่แขกจะมากันนะนี่มันก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนี่นะ จูเลียนนายแน่ใจนะว่านายเชิญทุกคนมาแล้วน่ะ เอองั้นแม่ว่าแม่ไปดีกว่าเนาะจะได้ไม่กวนลูกๆกันแต่เดี๋ยวแม่พาเอมม่าไปด้วยนั่นแหละ เฮ้ยนี่ก็ถึงเวลาแล้วนี่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราฉันว่าเราต้องไปเตรียมตัวให้พร้อมแล้วแหละ วันนี้น่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆเยอะเลยเป็นวันเกิดนายนะเนี่ย เออจริงด้วยเนาะวันนี้วันเกิดฉัน เฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะเอ้ว่าแต่ฉันเชิญคนไปเยอะไหมเนี่ย เฮ้ยฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะฮันน่าคนจะมาเยอะไหมนะวันเกิดฉันเนี่ยใครจะมาบ้างนะ เฮ้ยนั่นไงมีเสียงออดแล้วเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูดีกว่า สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิดโอ้ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะโอ้มีการเตรียมของขวัญมาให้ฉันด้วยอ่ะฉันดีใจมากๆเลยที่ทุกคนมาวันเกิดฉันวันนี้นะอารีบเข้ามาเลยนะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะจูเลียนสุขสันต์วันเกิดนะโอ้ยขอบใจมากๆเลยทุกคนพวกนายนี่เป็นเพื่อนที่ดีกันทุกคนเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้ามาในบ้านกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้กันแล้วก็สนุกกันให้เต็มที่เลยดีกว่า วันนี้เราเตรียมอะไรกันบ้างอะหรอวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะเลยรู้แม่วันนี้นะก่อนอื่นฉันจะต้องบอกเลยว่าฉันต้องสุขสันต์วันเกิดน้องชายสุดที่รักของฉันจูเลียนคนนี้ซะก่อนและกิจกรรมวันนี้ที่เรามีมาให้ทุกคนก็คือเรามีการร้องเพลงคาราโอเกะนั่นเองและเนื่องจากว่าจูเลียนเป็น เป็นเจ้าของวันเกิดก็ต้องร้องเพลงใช่ไหมล่ะ ฮะอะไรนะฉันไม่อยากร้องเพลงเลยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ตลกเลยนะฉันไม่ชอบอันนี้เลยเธอก็รู้ว่าฉันร้องเพลงไม่เป็นอ่ะฉันไม่ขอร้องเพลงได้ไหมล่ะเอ้าไม่ได้หรอกแต่วันนี้เป็นวันเกิดนายนะนายก็ต้องร้องเพลงสิสักเพลงสองเพลงก็ยังดี อ่ะนี่ไงไมโครโฟนเริ่มเลยนะ เฮ้ยฉันต้องร้องจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่อยากร้องเลยอ่ะ โอเคทุกคนอุดหูกันไว้ดีๆด้วยนะฉันจะเริ่มร้องเพลงแล้วนะ อ้อยช้างช้างช้าง อุ้ยนี่นายร้องอะไรของนายอ่ะเพลงเพลงสมัยอนุบาลอย่างนี้เขาไม่ร้องกันแล้วอ้าวแล้วไม่งั้นจะให้ฉันร้องอะไรเหรอ ฉันไม่รู้จักเพลงอะไรจริงๆนี่ถ้าอย่างนั้นก็ให้คนอื่นร้องสิ นี่เดี๋ยวฉันร้องเอง ฮะนั่นไงมีอาอยากจะร้องเพลงอ่ะ มีอาเธอช่วยร้องแทนฉันหน่อยนะเธอนี่เป็นเพื่อนเป็นแฟนฉันที่น่ารักจริงๆเลย ได้เลยเดี๋ยวฉันร้องเองจ้ะอ่ะเดี๋ยวงั้นเราเอาไมโครโฟนให้มีอากันนะคะ มานี่เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงเองนะ ดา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  เอ๊ะนี่มันเพลงอะไรอะเธอร้องได้ห่วยแตกชะมัดเลยอะเฮ้ยทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะฉันอุตส่าห์ร้องเพลงแก้ต่างให้นายนะเนี่ยฉันงอนแล้วฉันไปดีกว่า มีอายอย่าเพิ่งไปนะกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าเธอสักหน่อยฉันก็แค่ตลกเสียงเธออะดาดาดาอะไรก็ไม่รู้อะฟังไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นล่ะ มีอาฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าให้เธอรู้สึกแย่แบบนั้น เอาก็วันนี้เป็นวันเกิดนายอะฉันอุตส่าห์มาวันเกิดแล้วเห็นนายร้องเพลงไม่เป็นฉันก็อุตส่าห์แก้ตัวให้นายทำไมนายพูดจาแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นมันไม่ดีเลยนะ อุ้ยมีอาฉันขอโทษจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเถอะนะ อืม นี่เล่นอะไรกันอยู่เนี่ยอ๋อวันนี้เราเล่นเกม แบบท้าทายกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะหมุนไมโครโฟนถ้าไมโครโฟนไปตกอยู่ที่ใครคนนั้นก็ต้องทำตามคำสั่งโอเคนะ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งแล้วเราก็จะเริ่มหมุนไมโครโฟนกันเลย โอ้ยอย่าเป็นฉันเลยนะขออย่าเป็นฉันเลยนะ โอ้ยตายแล้วมันเป็นฉันจริงๆด้วยอะทำไมต้องซวยอย่างนี้ด้วยอะ เอ๊ะในเมื่อไมโครโฟนชี้ไปที่จูเลียนเราจะสั่งให้จูเลียนทำอะไรดีนะ อืมทำอะไรดีนะอุ้ยเดี๋ยวฉันฉันร้องเพลงอีกก็ได้นะไม่ได้หรอกร้องเพลงมันน่าเบื่อไปนะ ฉันว่าฉันมีความคิดไอเดียดีๆละ นายนะกล้าพอไหมที่จะมาจูบฉันต่อหน้าทุกคนต่อหน้านี้เพราะเมื่อกี้นายพูดจาแย่มากเลยเข้ามาใกล้ๆเลยถ้านายจูบฉันนะเราจะถือว่าเราหายกันแล้วฉันก็จะไม่โกรธนายแล้วโอเคนะจูเลียนเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮะจูบเหรอแต่ฉัน ฉันไม่ได้แปรงฟันมาเป็นเดือนเลยนะฉันไม่อยากจูบอ่ะไม่เอาอ่ะ มานี่นะเย้ในที่สุด จูเลียนก็จูบกับ มีอาเรียบร้อยแล้วฮะอะไรนะจูเลียนจูบกับมีอางั้นเหรอเฮ้ยน่าอายชะมัดเลยเดี๋ยวว่าพี่พี่จะไปฟ้องแม่ดีกว่า ล้อเล่นนะพี่ไม่ฟ้องแม่หรอกนี่ไงพี่มีของขวัญวันเกิดมาให้เป็นสเก็ตบอร์ดนะดีใจไหมล่ะ อุ้ย อุ้ยฮอนน่าฉันว่าเธอเป็นพี่สาวฉันไม่คิดเลยนะว่าปกติอะเพราะว่าปกติอะเธอทำตัวแย่กับฉันมาตลอดแต่วันนี้เธอเป็นพี่สาวที่น่ารักกับฉันมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะฮันน่าแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดฉันวันนี้น่ะฉันจะไม่ลืมเลยจริงๆ